กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอซี FC กันเมื่อสูุ่สุขคนบอกว่าทางฝั่งลาวทางฝั่งไทย หรือตามประเทศยินดีตอนนบับข้อสู่ซองบ่าวจะมาอีกแล้วมื่อนี้แดดออกแต่เศร้ามา,าระเทาคุณก่อนจะ,ะออกไปเซโนสบายดีพะเทาไม่เทา่าสบายดีเดอ้ดเอ,อเริ่มกองนะเนาะบาน้บานี้ปีนป่ากันมาพี่บานี้ออครับทางหลังก้นท่ายมั่นนะ อปิ่นไปตามร่มเนาะพ่อท่าเนาะถ้ายี่ดองไม่ซื้อหลายเนาะไม่ซ้อหลายเรื่อนี้ไม้าวบ้ามืนกันบ่เเลนี no no con thì chắc vui được con leo con lẹn vừa leo để con mượn it's <laughs> not ไม่นน้ไ่นแไม่น้ำแทนนี่ทำไมน้ำแทงนะจะชิต่อกันหรือว่เขาต่อต่อนี่

เด้อเด้อใหไม่พด้ปะไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้่ไ้ไม่ได้่ม่ไ่ไได้ไ่ได้ไม่ไ่ได้ไ่ได่ไ้ไม่ไ่ได้ไม่ไม่ไ่ได้่ไไม่ม่ได้ได้ไ่ไม่ได้ไม่ได้ไม้ไม่ไ่ได้ไม่ไ่ไ่ได้ไม่ได่ได้ไ่ได้ด้ไม่ได้ไม่ได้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 ไม่ได้ 唔呀。Oh

呃。Oh, <Okay. S 1> okay. สองกค่บาทนี่ก็ยังหอบเลยอุ้ยมั้ยองทึ่งบ่าแบบนี้

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn we yeah. วางนี่ละฮะวางนี่ก็ได้วางนี่บอเออเฮ้ยื่อพีชือพีบออาพี่เป็นอไ้หยู่เอออไรเนี่ยจะทำหัวซ่นะแล้ว ไม่เป่าไม่เป่า <numbers>

น้ำเทมันเป็นนดำเ้ที่ไหนต้องพูนก่อนไม่เคยข้ลองเท่าในฝีก็ง่าย เช่อบโลกประธานเป็นชิได้ของเาืน่อยเพราอคือว่าให้ชอบกันนอ๋อเชือบหน่อยกาให้ชอบอีขอบใจขอบใจไม่ง่ายเลยเอาเห็นนะ้ชิมาซอย พอๆแม่เป็นกำลังใจเท่าคูณมืนเท่าแก้วสท่น้อยเมนเท่าคำเท่า,ทาเอ็นนา,านจนได้คระน่แน ได้ก็ได้น้ำไม้ใหญ่นันนี่แล้วพอเท่าเออบอสตัดไวโลดขั้นเท่ามาตัวได้ขึ้นบอได้แล้วฮาสชิไปซอยอยู่ในป่าฮะนะเออฮาทชิซอยมีไม้ใหญ่บอเฮาทชิทามมึงตัดไวโลดให้มันได้ไม้ใหญ่แบบนี้จะจึงได้ทานเอ๋สอยปะตะคูนน้ำไม้ใหญ่ขึ้นแล้วเลยกมาฮอนนี่บัดจามันก็ขอขอบุญขอบคุณ พอพ่อแม่เอฟซี FC ทุกทานที่บ่งคิบบาจะมัมแต่ตนจะจบโดยบขสามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจบาจะมัมเหตุคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องในหาด้บดสมขอให้พ่อแม่เอฟซีทุกทานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปัจจุบันโลคให้กระจบคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมควรมุ่งม,มั่นบัตรนาทำมาคขา,ขายซื้อใดขายมานเหตุธุกรกิจอันไดประสบผลสำเร็จในนาทีการงาน โดยฝากก็ขอแม่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวจำมั่งเด้อกดติดตามบ่าวจำมั่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งถูกพาพคลิปใหม่ๆของบ่าวจำมั่บ่าวจำมั่กับชิคอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสบายดีเด้อพ่อท้าคุณนะได้ไม่ใหญ่ขึ้นแลยมีแห้งนาะพ่อท้าสบายดีอ่าอยู่ดีมีแห้งดยผมมุกก้วยวันที่สองแล้วมึอนี่โดยเนาะ อกันคลิปนะสบายดีสบายดี